ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น เจ็ด ค่ำ เดือน เก้า ปีขาล ตรงกับวันสัตวแพทย์ไทย และวันสื่อสารแห่งชาติ คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่ตั้งใจไว้จะยังไม่ได้รับผลสำเร็จตามที่คุณหวัง งานที่มีหุ้นส่วน ระวังการถูกหักหลัง ถูกโกงอย่างน่าเจ็บใจ ผู้ที่ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเหล็กกล้า เครื่องจักรขนาดใหญ่จะก้าวหน้าและโดดเด่น การเงิน วันนี้จะได้เงินที่รอคอย แต่คุณจะยังรู้สึกไม่สบายใจนัก เพราะรู้สึกว่ายังไม่พอใจการใช้จ่าย ยังไงก็ยังดีกว่าเงินขาดมือ ค่อยใช้อย่างประหยัด ก็จะทำให้ผ่านวันนี้ไปได้อย่างไม่มีปัญหา งานที่เกี่ยวกับอาหาร ของสวยงาม ทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนโสดมีความฝังใจกับรักที่ไม่สมหวัง ยังคงเจ็บปวด และเข็ดที่จะต้องเริ่มต้นกับใครใหม่ วันนี้จึงยังแยงๆกับคนที่เข้ามาจีบ ส่วนคนรัก ครอบครัว ค่อนข้างเข้มงวด และตึงเครียดในความสัมพันธ์ ควรผ่อนคลาย หาเวลาอยู่ร่วมกัน หรือทำกิจกรรมร่วมกันบ้างนะคะ สีมงคล สีชมพู สีม่วงอ่อน เสริมความน่าเกรงขาม ความเด็ดขาด และอำนาจในการสั่งการ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมสง่าราศี ความเป็นมงคลในสิ่งที่ทำ วาสนา และโชคลาภที่ควรได้ เวลามงคล ศูนย์นาฬิกาถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน วันนี้คุณอาจได้รับข่าวที่ไม่ดีเกี่ยวกับบริษัทหรือองค์กรที่คุณทำงานอยู่ อาจถูกยุบแผนกหรือเลิกกิจการ ทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงงานหรือถูกให้ออกได้ ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวให้เลือกโฟกัสงานเพียงอย่างเดียว อย่าทำหลายอย่างพร้อมกัน เพราะจะทำให้สับสนและเสียหายในงานทั้งหมดได้ การเงิน รายได้จะเข้ามาจากงานที่คุณทำสำเร็จไปแล้ว ผลงานของคุณจะเป็นที่ชื่นชอบและสร้างเงินได้เป็นกอบเป็นกำ คุณมีเกณฑ์ลงทุนในธุรกิจที่จะสร้างเงินให้กับคุณได้ในอนาคต และคุณใจเย็นพอที่จะดำเนินการและรอรับผลประโยชน์ การเงินคล่องมือมาก บางคนมีโชคแบบคาดไม่ถึงอีกด้วย ความรักและครอบครัว คุณมีเสน่ห์มาก มีคนเข้ามาสนใจ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือไม่โสด ก็มักจะได้รับความสนใจจากเพศตรงข้าม แต่อย่างไร คุณก็จะมีทีท่าที่ดีต่อคนที่เข้าหา มีการวางตัวที่เหมาะสม ทำให้คุณยิ่งมีเสน่ห์มากขึ้น สีมงคล สีเขียว เสริมอำนาจอิทธิพลในการงาน ความเชื่อฟังจากบริวาร และชัยชนะ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมชื่อเสียง ความเป็นมงคลในการประกอบกิจการต่างๆ เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันอังคาร การงาน การงานราบรื่นดีมาก งานที่เกี่ยวกับการประกวดแข่งขันทางด้านความสวยงาม และความคิดสร้างสรรค์ คุณจะประสบความสำเร็จเหนือคู่แข่ง งานทั่วไป วันนี้ไม่เหน็ดเหนื่อยมากก็ได้เนื้องานมาก แต่ก็ระวังอย่าอู้งานบ่อย หรือติดสบายจนเกินไป จะเสียโอกาสได้ค่ะ การเงิน จะมีการใช้เงินไปกับการเดินทาง ติดต่องานทางไกล แต่คุณก็จะสามารถวางแผนการเงินนั้นไม่ให้บานปลายได้ และงานเหล่านี้มีผลเป็นรายได้ และกำไรที่งดงามตามมา ถึงเงินจะยังไม่ตรงตามเป้า แต่ก็ไม่ทำให้เดือดร้อนขัดสนแต่อย่างใด ความรักและครอบครัว ระวังความเจ็บป่วยในครอบครัว โดยเฉพาะเด็กและบริวารอายุน้อย งดกิจกรรมที่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บ คนโสดจะพบกับคนที่ดื้อรั้นเอาแต่ใจ หากดันทุรังคบกันไป จะพบปัญหาให้ปวดหัวได้ สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมความสดใสร่าเริง สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้คุณมีความกระตือรือร้นในงานสูง งานหนักงานเบาคุณไม่ถอยและเอาอยู่ ได้แสดงความสามารถในการเป็นผู้นำออกมาอย่างโดดเด่น งานค้าขายหากติดต่อกับชาวต่างชาติ คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง หากเป็นงานที่ต้องแข่งขัน คุณก็จะเป็นฝ่ายชนะ การเงิน มีเกณฑ์หมดเปลืองไปกับการโยกย้ายบ้านหรือที่ทำงาน บางคนจะใช้เงินก้อนใหญ่ไปกับการย้ายไปเรียนต่อของบุตรหลาน แต่การเงินก็ไม่ได้สะดุดอะไร หากคุณเป็นนายทุนเงินกู้ การเงินจะสะพัดเป็นพิเศษ แต่ก็ให้ระมัดระวังการใช้เงินมือเติบของตนเองด้วยนะคะ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ที่ครอบครัวจะให้โชค หรือได้รับมรดก หรืออสังหาริมทรัพย์ คนโสดจะได้พบกับคนดีมีฐานะจากการแนะนำของญาติพี่น้อง หรือจากการติดต่องานที่เกี่ยวกับที่ดินและอสังหาริมทรัพย์ ครอบครัวมีความสุขดีมากค่ะ สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจราบรื่น เวลามงคล สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับงานที่ทำมา ไม่ว่าจะเป็นงานประจำเพื่อหารายได้ หรืองานในบ้านที่ต้องทำอย่างไม่มีวันจบสิ้น ทำให้ร่างกายค่อนข้างล้า อยากจะพักผ่อนร่างกายและจิตใจ วันนี้ไม่มีแก่ใจทำงาน และไม่เหมาะกับการลงทุน หรือเริ่มกิจการใหม่ การเงิน คุณใช้สมองในการหาเงินมากกว่าที่จะใช้แรง ซึ่งเงินก็จะเข้ามาตามที่คุณคาดไว้ ผู้ที่ประกอบอาชีพหมอดู หรือทำงานที่เกี่ยวกับความเชื่อ วันนี้จะทำเงินได้มาก ความรักและครอบครัว ครอบครัวจะได้พบปะกัน ได้พบคนทางไกลที่คิดถึงกันมานาน หรือได้มีงานมงคลในบ้าน ที่ทำให้ญาติพี่น้องมาพบเจอกัน คนโสดจะได้รับการแนะนำคนที่ดีจากคนในครอบครัว หรือเพื่อนสนิท ความรักที่เกิดจะราบรื่นและมีความสุข สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ความไม่หวั่นไหวต่อสิ่งทั้งปวง เวลามงคล สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้งานของคุณจะไม่อยู่กับที่ และคุณก็ดูจะกระตือรือร้นในงานเป็นอย่างดี งานที่มีการแข่งขัน คุณจะเป็นฝ่ายได้เปรียบ คนที่สมัครงานไว้จะได้รับข่าวดี และใครที่วางงานใดไว้ มักจะได้งานสมดังตั้งใจ การเงิน คุณมีเกณฑ์ได้ร่วมหุ้นลงทุนกับเพื่อนสนิทหรือเครือญาติ การเงินไม่ติดขัด รายจ่ายส่วนใหญ่จะเป็นรายจ่ายในครอบครัว งานที่เกี่ยวกับการจัดงานรื่นเริง สังสรรค์ จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว วันนี้ลูกหลานที่เคยห่างกันจากการไปเรียนต่อ หรือทำงานในที่ไกลๆ จะได้กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ครอบครัวอบอุ่น คนโสดได้เดินทางไปยังสถานที่เดิมๆ ระลึกถึงความรักครั้งเก่า บางคนได้ลมพัดหวน พบรักอีกครั้งกับคนรักเก่า สีมงคล สีเทา สีบลอนด์ สีควันบุรี ส่งเสริมด้านสุขภาพที่ดี ความปลอดภัย และความปลอดโปร่งใจ ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสามนาฬิกาคนเกิดวันศุกร์ การงาน งานเดินหน้าไปอย่างราบรื่น ยิ่งงานที่มีหุ้นส่วน มีคู่หู ก็จะยิ่งฉลุย งานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ งานในหน้า จะยิ่งเจริญก้าวหน้า ให้พัฒนาในด้านมนุษยสัมพันธ์ เพื่อ connection ในการงานในอนาคตไว้ด้วยนะคะ การเงิน วันนี้การเงินติดขัด ชักหน้าไม่ถึงหลัง เงินที่ลงทุนไปก็จะยังไม่ได้ผลตอบแทนตามที่วางไว้ อาจต้องยอมขาดทุนเพื่อเอาเงินมาหมุนก่อน สถานการณ์ไม่ค่อยดี แต่ก็ยังถูกตามตื้อยืมเงิน เจ้าหนี้เร่งรัดตามทวงแบบเกาะติด ความรักและครอบครัว ความรักที่ซื่อสัตย์จะเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตคู่ราบรื่นและมีความสุข เด็กในบ้านหรือบริวารอายุน้อยจะให้โชคแก่คุณ ส่วนคนโสดจะได้พบรักใหม่ อาจจะไม่ใช่รักที่หวานแหวว แต่มีเกณฑ์ที่จะเป็นรักที่มั่นคง สีมงคล สีเขียว เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมกำลังใจที่ดี ความอุดมสมบูรณ์ ได้รับความนิยมยกย่อง เวลามงคล ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา คนเกิดวันเสาร์ การงาน ใครที่รองานอยู่มีเกณฑ์จะสมหวังดังใจและราบรื่นในการงานใหม่ๆที่ได้รับมอบหมาย และวันนี้เหมาะแก่การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ คุณจะกระตือรือร้นและสามารถดำเนินการงานทุกอย่างได้อย่างไม่คั่งค้าง การเงิน เงินทองคล่องมือดีมาก คุณบริหารเงินได้อย่างมืออาชีพ และกระตือรือร้นในการหารายได้ งานที่คุณจับนั้นจะเป็นงานใหญ่แทบทั้งสิ้น รายได้ที่เข้ามาจึงเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ทำให้คุณร่ำรวยขึ้น และการต่อยอดเงินให้งอกเงยขึ้นนั้นก็อยู่ในหัวของคุณหมดแล้ว ความรักและครอบครัว คนโสดให้ระวังคนที่เข้าหาคุณในวันนี้ มีเกณฑ์ที่จะเข้ามาหลอกและเอาเปรียบคุณได้ คนมีคู่ระวังการเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้อื่น จากการถูกยั่วยวน ถูกหลอกให้หลงไหล โดยไม่มีความจริงใจ และเป็นต้นเหตุให้เกิดปัญหายุ่งยากในชีวิตคู่ สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น สีม่วงอ่อน เสริมความเมตตาจากผู้ใหญ่ ความรื่นเริงใจ และสัมพันธภาพที่ดี ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลาน บริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท เวลามงคล หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ